มาแล้วครับพี่น้อง ดีแม็กยีราฟแคะสีช้างก้านกล้วยอ่า อ่ายีราฟแคะสีสร้างก้านกล้วยพ่อมคือบ่คือบ่
อ่า คือคือเลย
ฟ้าฟ้านี่คือกันเลยไอ้ว่านี่ซื้อ
คือ เอาเจ้าเคยเบิ่งอยู่ติ
เบิ้งเออก็เป็นเด็กน้อยครับมากเบิ้ง
เอาเจ้าเจ้าเป็นเด็กน้อยอยู่ติ
ฮะ
บ่แม่นเกิดมาเฒ่าโลดบ่
เท่าแต่นาหาความเอ้ยเอ้ย
โอ้โห อ๋อได้ได้เบิ่งอยู่แม่นบ่
ด้วยเบิ้งได้ทันอยู่ทันอยู่
อ๋อ
นะพอเห็นปั๊บนึกถึงเลยคือจังบักกั้นกล้วยคือจังเบิ้งตอนเด็กน้อยเนี่ย
เออ เมียเราซื้อหยังเมียเราซื้อหยัง
เออ บุพาเลยใช่ไหม
ชบาบุปผาบุปผาเป็นแม่เรา
โอเคโอเค โอ้ยมึงก็จะสอเอออันนี้ จะสอบอันนั้นเอาเขาเรื่องรถใช่ไหมล่ะนะออนิวดีแม็กเครื่องสองพันห้า L ยกสูงยีราฟแคะเรียกมันว่าไอ้ขอโทรมาจองไอ้เสมขอจองบักกั้นกล้วยอ่ะอ่าไอ้จะรู้ว่าคันไหน
อ่า อ่า
ว่ากูกูเอิ้นเบิ้งเบิ้งดีแม็กไอ้ดีแม็กขอจองดีแม็ก มันดีแม็กกันเลยรถกูสี่ร้อยกว่าคัน
ตีแม็กปลาไปแล้วสามร้อย
ดีแม็กไปแล้วสามร้อยเอ้าดีแม็ก ช้างก้านกล้วยเออกูจะออกเออมีมีชื่อเสียงเรียงนามแต่ละคันแต่ละคันพอได้จำมาว่าคันไหนเนี่ย นะเขาเรียกว่าต้องมีนี่ฉายาด้วย
อ่า
เออมามาเลย
บักบักก้านกล้วย
บักก้านกล้วย
อ่า
สีช้างก้านกล้วยเห็นไหม ห้องเครื่องโล่งโจ้งป๊อดหอย หอยคืองอกจังซี่พี่น้องหอยคือบ่ตรงเลยนี่
มันกับบักหอยใหญ่อยู่เด้
หอยไง
เออบักก้านกล้วยมันมักหอยใหญ่
หอยเจ๊ ก้านกล้วยชอบหอยใหญ่เอานะป๊อด เต็มระบบ ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนผ่อนห้าพันเป็นไงวัยรุ่นวัยรุ่นเป็นไงเป็นไง อ่ากระจกไล่มาคอดทรงซับกาแฟ นะโอ้หายดีขนาดนี้เนี่ย นะไปวงไปวัดไปงานบุญงานบวชบสนะหายกระจกหายอยู่เรื่อย <laughs> นะน้อยๆแจ็คใส่ นะเพราะว่าใส่ก็มองไม่เห็น ไม่ใส่ก็มองไม่เห็นนะรุ่นนี้บอกไว้ก่อน
ยังไงก็ไม่เห็น
<laughs> ยังไงก็ไม่เห็น อ้าวเบอร์ทางไหนครับ พวงมาลัยไทเทเนียมไม่แสนหน่อยๆ นะค้ำลบป้ายห้าวตากผ้าพร้อม
ตากผ้าได้ปะน่ะ
ตากได้ตากได้เก่งในหมดแล้ว
โอ้
ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้
อ่ะ
มันอยู่ตรงนี้
ยังไง
ฟัง อยู่ตรงนี้ โอ้โห บุญไงง่องไงง่อง สากกระเบียร้อยไปจากทั้งบ้านแล้วมั้งกู
อ่า
บักหาความง่ายพวกมึง ก็คือแถวนี้ป่ามันชุ่ม
อ่า
อ้ายเป็นผู้หวังดี
หวังดีเลย
อ้ายเป็นผู้หวังดีเป็นคนจิตใจมีเมตตา
เมตตา
นะ อ้ายก็เลยอาสาเอารถซิ่งซึ่งอ้ายมีอยู่
อ่า
นำมาอุดยุงให้ เพราะยุงป่ามันเยอะนะ
เยอะ จะเป็นอ่าพยันตรายต่อบุคคล
อ่าอันตรายต่อชาวบ้านที่หมู่บ้าน ใกล้เรือนเคียง
อ่า อ่า
นะที่เห็นไอ้เสียมอยู่ก็แชร์ให้ด้วยเพราะว่าไอ้มาอุดยุงให้แล้ว
อ่า ไม่ใช่บ้านคนรวยเขาบอกให้มาอุดให้หรือเปล่าบ้านหลังนี้ รับตังค์เข้ามาหรือเปล่า
นะไม่ได้อุดยุงไม่ได้อุดคนมาลูก <laughs> บอกส่งแล้ว โอ้ยเรียนหลาย
ไอ้นี่จิตใจดีเนี่ย
แล้วจิตใจดีป่ะ
ดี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 ครับ
นะก็บอกแล้วเออไอ้เป็นคนดีบอกแล้ว
ก่อนนอนเฮ็ดจังไหนนะ
ฮะ
ก่อนนอน
สวดมนต์นั่งสมาธิสวดชินบัญชรเจ็ดจบนั่งสมาธิอีก ชั่วโมงครึ่งนะก่อนที่จะนอนได้นะ พุทธหนอพองหนอนะ จิตใจนะสะอาดบริสุทธิ์
อ่า
ห้ามพูดปดนะ อันนี้คือสิ่งสำคัญ
อ่า
นะห้ามพูดปดพูดเท็จ
อ่า อ่า
นะโอเคไหม
พอเราถือศีลกินเจ
ถือศีล นะเออศีลไหนนะมันว่า
ศีลมีมีกี่ข้อ
ศีล มีสี่ข้อด้วยกัน
ว่ายังไง
บอกซะเออมึงจะถามอะไรกู
อ่าขายรถขายรถเถอะเว้ย
อย่าได้ เอฟ ซี เป็นกันมาว่ากูว่าไอ้พวกคนมีสาระไอ้เจ้าเขาบอกไปทั่วเขาป้าเขาเมี่ยงปลาได้กระโลกแกก็จะขายดีนะจักมันเบิ้งเบิ้งอย่างมันจะมาค้านี่ เออแล้วก็ว่ากูบ้าก็มึงไอ้โยนมาอย่างเลยเออนะมา ออนิวดีแม็กเครื่องสองพันห้า L ไอ้ช้างก้านกล้วยเออเรียกมันไอ้ก้านกล้วย
อ่า อ่า
นะฟรีดาวปีแรกผ่อนห้าพัน
หัว หัวอีชบา
หัวอีกบา ออกรถศูนย์บาทปีแรกผ่อนห้าพันหลังจากนั้นผ่อนเก้าพันวิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้ตังค์ไม่ต้องเสียจากบาทโอเคปะเมื่อบ้านปีใหม่รถแลนกลับบ้านขับฟรีตลอดทั้งปีนะเออดูดูฟังเหมือนจะนานนะขับฟรีตลอดทั้งปี
นี่มันก็สิมอมปีละไป
แม่นบ่
แม่น
ไอ้ว่าถือบ่
ถูกต้องเลย
ขับฟรีสองเดือนเด้ก็ฮอดปีหน้าพอดีเด้ตอนนี้เดือนธันวาเด้
อ่า เออ อ่า
อ่าปีนี้ไม่ต้องผ่อนเออ
ไปผ่อนอีกทีปีหน้า
ไปผ่อนอีกทีปีหน้า
เออ เอากระสมคำเว้าอ้ายเว้าอยู่ล่ะ
และ เฮ้ยว่าถือก็ถือก็บอกแล้วไงห้ามพูดปดนะ
เออ
แล้วก็ยังไม่พอ
ครับ
ปีแรกไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย
ป๊าด
ผ่อนแค่ห้าพัน
โอ้โห
ผ่อนห้าพันปีแรก
อืม
ปีที่สอง
ปล่อยยึด
โอ้โห โอ้เอาเอาพี่น้องนะจะได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนัก
เอาปีที่สองมาเท่าไหร่
ฮะ
ปีที่สอง
ปีที่สองก็เก้าพันไง
อ๋อ
เออ
กะตะกี้ไม่ได้บอก
นะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงจบศูนย์บาทฟรีดาวไอเสมรถซิ่งจัดให้ พิมพ์คำว่าสุดกับไอเสมพิมพ์คำว่างามกับไอเสมพิมพ์คำว่าเก๋าให้เสมเดี๋ยวไอเสมสุ่มแจกเสื้อ เอฟ ซี ครับพี่น้องแชร์ไปวัยรุ่นเก๋า